รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย เอช ไอ พี เอ็น บี ไอ โอ ที จี พี เอส Tracker ติดตามรถเฝ้าระวังเตือนภัยแจ้งพิกัด เจ เค เอส Group บริษัทในเครือชอจันเกษม บริษัทบาติอินเตอร์เทรดจำกัด บริษัทแทคังจำกัด รับสร้างบ้านสไตล์เกาหลี นาโนวาลำโพงไทยที่ส่งขายไปทั่วโลกด้วยมาตรฐานสากล น้ำปลาร้าปรุงรสตราคำรณนะ <laughs> จะบอกให้ โฟร์ เอส Thailand อีกแล้วครับท่าน
นี่คือรายการ
เกษตรบ้านทุ่ง รายการนี้นะครับมุ่งให้พี่น้องได้มีวิชาชีพการเกษตร ได้มีสาระความรู้ในวงการเกษตรสำคัญคือส่วนหนึ่งเกษตรจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยน้ำและวันนี้เรามาที่อ่างเก็บน้ำ
น้ำทบ
น้ำทบนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำทบอันเป็นโครงการพระราชดำรินะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้พี่น้องกินดีอยู่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> จาก จากนี้ไปนะครับเราให้ท่านไปชมสารคดีนะครับสาระความรู้ด้านการเกษตรที่ทำแล้วจะหายยากหายจนไปไหมครับ
ไป
ลุงบุญแทนเกษตรกรณบ้านห้วยม่วงที่ประสบปัญหาด้านสุขภาพจากการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชที่กำลังระบาดหนักและการใช้สารเคมีที่มีราคาแพงรวมถึงการปลูกพืชไร่เชิงเดี่ยวที่เมื่อหมดฤดูกาลก็ไม่มีผลผลิตออกขายทำให้ประสบภาวะขาดทุนจึงตัดสินใจเข้ารับการอบรมการทำเกษตรแบบผสมผสานในรูปแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจากสำนักงานเร่งรัดพัฒนาชนบทที่มาเปิดอบรมในขณะนั้นโดยทันที
ผมได้ยินโครงการของในหลวงขึ้นมาเนี่ยครับเว้านำวิทยุเว้านำโทรทัศน์ผมก็ดูโทรทัศน์เบิ่งนำมันก็คิดอยากเปลี่ยนอาชีพใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงจิตใจตัวเองอันบ่เฮ็ดซะนี้ไปบ่รอดพุ่นนะเริ่มทีแรกผมก็ปลูกน้ำมูลเนี่ยก่อนนะครับผมซื้อมากิ่งเดียวครับว่ามันได้ผลผมก็เลยขยายเอามันนี่นะเมล็ดบ่ได้ผลครับผมนั่นเป็นหน่วย บ่สู้กิ่งตัวน้ำมูลนะ คันซะอื่นแท้เอาเม็ดมาต่อยอดเอาครับกระโดดไก่มันกระโดดบ่ไหวครับมันนี้เป็นหนี้ไปอีกคันถ้ามันราคาบ่ดีอะผมก็เลยค่อยๆขยายเอา เฮ็ดจังไดต้นทุนสิบ่หายก็ปลูกต้นไม้เอามากไม้ไปขายเฮ็ดจังไดจังมีมากไม้ขายตลอดปีก็ปลูกหลายๆอย่างนี่นะครับตะไคร้บ่หยังบักกูดบักนาวบ่หยังก็ปลูกหมดนะครับมันมีขายตลอดปีนี่นะครับเฮ็ดสวนผักสวนขวาเฮิมน้ำนี่นะครับ มันจังหออยู่หอกินสินะหลังจากนาก็เฮ็ดหอมยามฝนได้ก็เฮ็ดผักเฮ็ดหยังไปนะครับปลูกขัวปลูกบักแตงบักอื้อบักหยังไปสินะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังนำไปสินะครับ
จากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ทำให้ทุกวันนี้ลุงบุญแทนและครอบครัวดำรงตนด้วยความพอเพียงมีสุขภาพแข็งแรงจากการปลูกทุกอย่างที่กินภายใต้หลักเกษตรทฤษฎีใหม่จึงได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัยที่เหลือจากกินก็นำไปแจกและขายสร้างรายได้ให้ครอบครัว
ก็มันก็หออยู่หอกินบ่ได้เดือดร้อนหยังครับบ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใดก็หออยู่ได้ครับหมดบ่อยากกินของตัวเองเฮ็ดไว้สินะ
จากความสำเร็จลุงบุญแทนได้รับรางวัลจากการประกวดผลงานตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครั้งที่สองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประเภทเกษตรกรทฤษฎีใหม่จากสำนักงานกปร.และปัจจุบันพื้นที่แห่งนี้ได้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงประจำตำบลนาดินดำที่เป็นแหล่งเรียนรู้ในด้านเกษตรผสมผสานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการดูแลพันธุ์พืชโดยไม่ใช้สารเคมี
พวกอ่ากศน.ราชภัฏ มาเรียนเรื่องการเกษตรแดเรียนเรื่องเฮ็ดสันไลเฮ็ดพวกนี้มีเบิดครับใจผมก็จะต่อยอดนะครับแล้วก็เผยแพร่นั้นคือเผยแพร่นำนำกวนชาวบ้านแล้วก็ในตำบลของตัวเองกับตำบลอื่นนำ อำเภออื่นนำที่นะครับ ผมไปเป็นวิทยากรสอนว่าเฮ็ดเช่นนั้นเช่นนี้ บางคนเฮ็ดผมผมไปผมเอาน้ำมักน้ำย่างไปให้เบิ่งนี้ มักตัวนี้มันเป็นสีนี้มักตัวนี้เป็นสีนี้ผมก็ขยายให้เป็นศูนย์เรียนรู้สอนได้หอมบอกได้หอมก็มีครับผมขยายผลนะ คันถ้าสนใจเฮ็ดสนใจทำสนใจอยากได้นี่นะโครงการของเฮินรัชกาลที่เก้านะมันดีเบิดทุกโครงการเฮ็ดแท้หามแท้นั้นมันได้อยู่แล้วครับโครงการของในหลวงนะแล้วก็บ่อึดบ่ยากอีกซ้ำครับใส่นี้ใส่สินได้หอมขันถ้าเฮ็ดนะ แล้วการที่สิบนะผมก็ว่าดีครับภูมิใจหลายๆนะครับต่อยอดให้ประชาชนมีอยู่มีกินนะครับ
สนับสนุนโดย เอช ไอ พี เอ็น บี ไอ โอ ที จี พี เอส Tracker ติดตามรถเฝ้าระวังเตือนภัยแจ้งพิกัดโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด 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 บริษัทบาติอินเตอร์เทรดจำกัด โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด เก้า เจ็ด แปด สาม เจ็ด บริษัทแทคังจำกัด รับสร้างบ้านสไตล์เกาหลีโทร ศูนย์ สอง แปด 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 เจ็ด ห้า หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก หก เก้า แปด สาม หนึ่ง พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานอนุกรรมการ ติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ องคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำลำพญา ตำบลลำพญา อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา พร้อมรับฟังบรรยายสรุปและติดตามผลการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำลำพญา ปัจจุบันโครงการอยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้าง โดยกำหนดแผนงานการก่อสร้างแล้วเสร็จ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จ จะสามารถส่งน้ำสนับสนุนเพื่อการอุปโภคบริโภคให้ราษฎรในพื้นที่ตำบลลำพญา เจ็ด หมู่บ้าน ห้าร้อย ครัวเรือน และตำบลลำใหม่ สอง หมู่บ้าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน รวมทั้งมีการส่งน้ำเพื่อสนับสนุนในพื้นที่การเกษตรจำนวน แปดพันหนึ่งร้อย ไร่ ประกอบด้วยตำบลลำพญา ตำบลลำใหม่ ตำบลพร่อน ตำบลลิมุด มีน้ำใช้เพื่อประกอบอาชีพได้อย่างสมบูรณ์ นายศักดาวิเชียรศิลป์ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลพร้อมคณะ ลงพื้นที่ติดตามเร่งรัดการก่อสร้างโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ที่แปลงผักปลอดสารพิษบ้านแบกจานหมู่ที่ หก ตำบลสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ดำเนินโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเอ็ด แห่ง กระจายไปทั่วประเทศในเขตพื้นที่มีปัญหาแห้งแล้งซ้ำซากและไม่มีแหล่งน้ำอื่นๆ สำหรับให้เกษตรกรใช้ในการปลูกพืชผักหรือทำการเกษตรที่ใช้น้ำน้อย โดยที่บ้านแบกจานจะสามารถสูบน้ำได้ปริมาณวันละประมาณ ห้าสิบ ลูกบาศก์เมตร จะทำให้กลุ่มเกษตรกรปลูกผักบ้านแบกจานที่ทำการปลูกผักอินทรีย์ สี่สิบสาม ครัวเรือนในพื้นที่กว่าร้อยไร่จะได้ใช้ประโยชน์จากโครงการนี้
อันนี้เป็นโครงการน้ำบาดาลเพื่อ เพื่อการเกษตรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ซึ่งกรมทรัพยากรน้ำบาดาลในปีนี้มีทั้งหมด สองร้อยหนึ่ง แห่งนะครับ ซึ่งกระจายไปทั่วประเทศในเขตพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งซ้ำซาก แล้วก็ไม่มีน้ำผิวดินใช้ เพื่อให้เกษตรกรน่ะมีอาชีพในการ ปลูก ปลูกผักนะครับ ปลูกพืชสวนครัว หรือทำการเกษตรที่ไม่ใช้น้ำมากนะครับ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการของงบประมาณปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนหน้านะครับ คือเดือนมีนาต้นเดือนก็จะแล้วเสร็จ
เจ้าของสวนลำไยบ้านลูกาตำบลลำใหม่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เก็บลำไยสดในจำนวน หนึ่งร้อย ต้นที่ปลูกไว้และกำลังให้ผลผลิต ส่งขายให้กับประชาชนที่สนใจสั่งซื้อลำไยผ่านออนไลน์ ลูกค้าที่จะมาซื้อลำไยในสวน เพื่อเป็นรายได้เสริมจากการทำสวนยางและสวนผลไม้ รวมถึงสร้างรายได้เสริมให้ชาวบ้านที่รับจ้างตัดและคัดลำไยหลังว่างจากการกรีดยาง สำหรับผลผลิตจากสวนลำไยที่นี่เป็นปีที่สองที่ให้ผลผลิตหลังใช้ระยะเวลาการปลูกการดูแลบำรุงรักษา ซึ่งจะมีผลผลิตปีละครั้ง นางสาวนุรซัมสุริยาหะยีมอบอกว่าตอนนี้มีออเดอร์สั่งซื้อลำไยทางออนไลน์เข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยขายในราคากิโลกรัมละ แปดสิบบาท สำหรับผู้ที่ชอบทานลำไยปลอดสารพิษสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม หก เจ็ด สาม แปด แปด สี่ สาม
Hey, why should the clock tick on? No, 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 no. Why can't it just go on?
การแยกจากสุภาพบุรุษผู้มีเสน่ห์เป็นเรื่องยาก แต่ก็ต้องทำ ระยะห่างทางสังคม Social Distancing
No, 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 no.
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดน่ะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี
ไอ้บ้านี่มันอุปกรณ์จาก
่
เอช ไอ พี ทั้งนั้นไปเปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี เอช ไอ พี ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง เอช ไอ พี โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด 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 หรือคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
สนับสนุนโดย เอช ไอ พี เอ็น บี ไอ โอ ที จี พี เอส Tracker ติดตามรถเฝ้าระวังเตือนภัยแจ้งพิกัดโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด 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 บริษัทบาติอินเตอร์เทรดจำกัดโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด เก้า เจ็ด แปด สาม เจ็ด
อาชีพการเลี้ยงสัตว์กำลังเป็นที่นิยมอย่างสูงในหมู่เกษตรกร ทั้งการเลี้ยงเป็นอาชีพหลักและการเลี้ยงเพื่อเป็นรายได้เสริม สัตว์อีกประเภทหนึ่งที่น่าจับตามองเนื่องจากมีเกษตรกรหันมาให้ความสนใจเลี้ยงกันมากนั่นคือ การเลี้ยงแพะ ทั้งนี้เพราะแพะมีคุณสมบัติพิเศษหลายประการเช่น ให้ผลผลิตได้ทั้งเนื้อและนม มีขนาดเล็ก เด็กและผู้หญิงก็สามารถดูแลได้ กินอาหารได้หลายชนิด และสามารถหาอาหารกินเองได้ เจริญเติบโตเร็ว ผสมพันธุ์ได้ตั้งแต่อายุ แปด เดือน อุ้มท้อง ห้า เดือน มีความสมบูรณ์พันธุ์สูง สามารถคลอดลูกแฝดและใช้ระยะเวลาสั้นในการเลี้ยงลูก จึงตั้งท้องใหม่ได้เร็ว ทนทานต่อสภาพแล้งและร้อน ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี ใช้พื้นที่ในการเลี้ยงน้อย สามารถจำหน่ายได้เมื่ออายุ สาม เดือน การเลี้ยงแพะสามารถเลี้ยงได้โดย การเลี้ยงแบบปล่อย โดยปล่อยให้แพะออกหาอาหารกินในแปลงผักหลังเก็บเกี่ยว หรือกินหญ้าในแปลงแล้วต้อนกลับเข้าคอกในตอนเที่ยง หรือปล่อยตอนบ่ายแล้วต้อนกลับตอนเย็น ในแปลงควรมีร่มเงาให้หลบแดดฝน การเลี้ยงแบบขังคอก เลี้ยงขังไว้ในคอกโดยทำแปลงหญ้า ตัดหญ้ามาให้กินในคอก หรือตัดใบไม้ต่างๆ เช่น กระถิน มะขามเทศ แค หรือใช้วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร นำมาเลี้ยงขุนในคอก มีน้ำและแร่ธาตุให้แพะกินได้ตลอดเวลา การเลี้ยงแบบผสมผสานกับการปลูกพืช โดยเลี้ยงร่วมกับการปลูกพืชไร่สวนต่างๆ เช่น ยางพารา ปาล์ม มะพร้าว เพื่อกินวัชพืชในแปลง และได้ปุ๋ยจากมูลแพะ ซึ่งจะสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรได้สองทาง โรงเรือนและอุปกรณ์ในการเลี้ยงแพะ การสร้างโรงเรือนในการเลี้ยงแพะยึดหลักดังนี้ พื้นที่ตั้งคอก ควรอยู่ในที่เนินน้ำไม่ท่วมขัง หรือสร้างให้สูงจากพื้นดินตามความเหมาะสม มีทางขึ้นคอกทำมุม สี่สิบห้า องศา พื้นคอกควรทำเป็นร่องห่าง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร หรือใช้พื้นสแลบปูน ทำให้มูลปัสสาวะร่วงลงมาได้ เพื่อให้พื้นคอกแห้งและสะอาดตลอดเวลา ผนังคอกควรสร้างในที่โปร่งให้อากาศถ่ายเทได้ดีมีความสูงไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร เพื่อป้องกันไม่ให้แพะกระโดดข้าม หลังคาโรงเรือนมีหลายแบบ เช่นเพิงหมาแงน หน้าจั่วให้เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศและทุนทรัพย์ สร้างให้หลังคาสูงจากคอก สอง เมตร ใช้ใบจาก แฝกหรือสังกะสีมุงหลังคา ความต้องการพื้นที่ แพะต้องการพื้นที่ในโรงเรือนตัวละ หนึ่งถึงสอง ตารางเมตร แล้วแต่ขนาดตัว สามารถแบ่งโรงเรือนออกเป็นคอกต่างๆ ตามการใช้งาน เช่น คอกแม่อุ้มท้อง คอกคลอด คอกอนุบาล รั้วคอกแพะ ควรสร้างรั้วด้วยไม้ไผ่หรือลวดตาข่าย ไม่ควรใช้รั้วลวดหนามทุกระยะ สามถึงสี่ เมตร มีเสาปักเพื่อยึดรั้วให้แข็งแรง หรือใช้กระถินกั้นเป็นแนวรั้วปนกับไม้ไผ่ก็ได้ เพื่อความประหยัด พันธุ์แพะที่เลี้ยงในประเทศส่วนใหญ่แบ่งเป็นสองประเภทคือ แพะเนื้อและแพะนม แพะพื้นเมืองในประเทศไทยแบ่งเป็น แพะพื้นเมืองภาคเหนือเป็นแพะที่มาจากประเทศอินเดีย หรือปากีสถานมีรูปร่างสูงใหญ่ แพะพื้นเมืองภาคใต้มีขนาดเล็ก ลักษณะเดียวกับแพะพื้นเมืองของมาเลเซีย มีความสูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลกรัม
ช่วงตัวตนของคำรณหว่างหวังศรีนะ <laughs> จะบอกให้ สนับสนุนรายการโดยนาโนวาลำโพงไทยที่ส่งขายไปทั่วโลกด้วยมาตรฐานสากล โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม สอง แปด เจ็ด สี่ น้ำปลาร้าปรุงรสตราคำรณนะ <laughs> จะบอกให้ โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด หนึ่ง หก สอง หก สอง หก
นี่คือตัวตนของคุณคำรณแล้ว
อ่าจริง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  <laughs> นะครับต้องคึกเข้าไว้ต้องสนุกเข้าไว้นะครับถ้าจิตใจของท่านหงอยเหงาเศร้าสร้อยแล้วก็โลกนี้นะครับมีแต่ทางลบแต่หัวใจเรายังบวกมองโลกสดใสเราพร้อมจะเดินก้าวไปใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> เมื่อท่านพร้อมแล้วไปถึงนู้นไหมครับ
ไปค่ะ
ตอนทหารพันดีขยายผลลงสู่อีสานใต้ติดชายแดนทุกจังหวัดสุรินทร์เต็กน้องปรับออยแดง
อยู่ที่ไหนกันคะ
โครงการทหารพันดีกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สาม
อยากชวนเจ้าไปสุรินทร์ให้ถึงถิ่นบ้านพี่สักครา
ค่ายวิวัฒน์โยธินจังหวัดสุรินทร์ครับ
พลเอกวิจักรสิริบรรศพที่ปรึกษาพิเศษมูลนิธิชัยพัฒนาและนายประวิตรบุญมีผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริมาประชุมติดตามผลการดำเนินงานของโครงการทหารพันธุ์ดีพื้นที่กองทัพภาคที่สองแนะนำให้กองพลทหารราบที่หกศึกษาและเพาะพันธุ์ปลานิลซึ่งเป็นปลาน้ำจืดที่ประชาชนนิยมบริโภคกันอย่างแพร่หลายวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเครื่องมือในการเข้าหาและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ชายแดนที่มีฐานะยากจนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่หกจึงได้นำกำลังพลไปศึกษาดูงานการเพาะเลี้ยงปลานิลจิตรลดาของกรมทหารปืนใหญ่ที่สี่ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นหน่วยที่ดำเนินการเพาะเลี้ยงปลานิลที่มีมาตรฐานและประสบผลสำเร็จมาแล้วแต่พบว่าใช้งบประมาณในการดำเนินการสูงทำให้ประชาชนทั่วไปไม่สามารถดำเนินการได้เองจึงได้นำกำลังพลไปศึกษาดูงานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสัตว์น้ำอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาเนื่องจากมีการเพาะเลี้ยงแบบง่ายๆเชิงธุรกิจลงทุนต่ำคาดว่าประชาชนทั่วไปจะดำเนินการได้เอง เอาหัวเราะครับทหารครับ กองพลทหารราบที่หกเป็นกองพลรบหลักของกองทัพภาคที่สองหน่วยจึงได้คัดเลือกกำลังพลที่มีอายุมากและมีความสนใจทางด้านการเกษตรมารับผิดชอบโครงการโดยมอบหมายให้หน่วยในการเพาะเลี้ยงปลานิลจำนวนสามหน่วยคือกองพันทหารปืนใหญ่ที่สิบหกกรมทหารปืนใหญ่ที่หกจังหวัดร้อยเอ็ด กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่ยี่สิบสามจังหวัดสุรินทร์กองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่ยี่สิบสามจังหวัดบุรีรัมย์พลเอกวิจักรสิริบรรศพและนายประวิตรบุญมีได้มาติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องได้นำความกราบบังคมทูลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีถึงความคืบหน้าของโครงการทหารพันธุ์ดีณโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าซึ่งได้พระราชทานพระราชานุมัติให้จัดตั้งศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้และนอกจากนี้ยังมีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้อีกด้วย
พวกเรามาทำอะไรกันคะ
มาทำสิ่งดีๆเพื่อบ้านเพื่อเมือง
ทหารใช่แค่จับปืนยืนยามเฝ้ารั้วแต่ทหารทำครัวสร้างอาหารให้ชาวบ้านก็ได้ครับ
อ๋อ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มาน้องมาอ้ายจะพาไปเบิงอีสานเฮามีของดีหลายอย่าง
มาเถิดน้องนางพี่จะพาไปมาเถิดน้องนางพี่จะพาไป อีสานเปี่ยมด้วยของดีศิลปะมากมีให้ชมมากมายวัฒนธรรมมันนำค่าเปี่ยมล้นยึดเหนี่ยวใจคนอีสานทั่วไป
ข่าวดีๆกับพี่คำรณสรุปจังซี่จังซี่ว่าบนแผ่นดินไทยทหารทำได้หมดสำคัญคือเป็นทหารพันธุ์ดีเด้อ
เฮาทั้งของ
<laughs> สิบอกให้สุรินทร์
ภาษาเป็นเอกลักษณ์ทุกคนรู้จัก
สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าตราคำรณนะ <laughs> จะบอกให้
เปี่ยมด้วยน้ำใจ
เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะ
ครับ มีหัวมีท้ายมีร้ายมีดีแต่ที่นี่นะครับที่วังสะพุงของจังหวัดเลยเรามีแต่เรื่องดีๆแม้ว่าโครงการนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านจะได้ดำริไว้เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนแต่ณวันนี้นะครับเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะแล้วเสร็จภายใน สิ้นปีงบประมาณนี้นี่คือเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นทำให้เกษตรกรจำนวนมากนะครับเกือบหมื่นไร่ มีน้ำในการทำมาหากินดีไหมครับ
ดี
<laughs> แล้ว รายการเกษตรบ้านทุ่งของเราเวลาเท่าไหร่นะครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ครับ ก็วันพระมีไหมครับ
มีค่ะ
<laughs> แล้วตอนนี้ยกมือลาคุณผู้ชมหน่อยครับรายการเราจบแล้วสวัสดีครับ
ลมหนาวครวญปั่นป่วนหัวใจ เย็นลมพรมพัดให้เงาสวง มองท้องฟ้ามืดมัวทั่วแดนสวงจิตใจลอยคอย วงห่วงใย ลมหนาวครวญแก้มนวลหนาวเย็นใจคอมันไว้เต้นพริ้วไป มองสายน้ำที่รินซอหาดทรายชุดผ้าดวงหรือไทยลอยเลือน คอยคอยคอยสัญญาที่ให้เนิ่นนานหลายเวลาคอยจนยาคามันเลื้อยมาจนท่วมเรือนคอยคอยคอยฉันคอยคอยหากตราบลมหนาวมาเยือนใหญ่เธอมาร้างเลือนทิ้งคำสัญญามีใครคอยพนาวพนอเสน่หาจึงได้ลืมวาจาสัญญาหัวใจ ลมหนาวครวญแก้มนวลหนาวเย็นใจคอมันไว้เต้นพริ้วไป ลมรักจ้าล่องลอยอยู่แห่งไหนช่วยรำพายพัดไปเตือนเขาคืนมา ลมหนาวครวญปั่นป่วนหัวใจเย็นลมพรมพัดให้เงาสวง มองท้องฟ้ามืดมัวทั่วแดนสวงจิตใจลอยคอยห่วงห่วงใย ลมหนาวครวญแก้มนวลหนาวเย็นใจคอมันไว้เต้นพลิ้วไป มองสายน้ำที่รินสอหาดทรายชุดผ้าดวงหรือไทยลอยเลือน คอยคอยคอยสัญญาที่ให้เนิ่นนานหลายเวลาคอยจนยาคามันเลื้อยมาจนท่วมเรือนคอยคอยคอยฉันคอยคอยหากตราบลมหนาวมาเยือนใหญ่เธอมาร้างเลือนทิ้งคำสัญญามีใครคอยพนาวพนอเสน่หาจึงได้ลืมว่าจาสัญญาหัวใจ ลมหนาวครวญแก้มนวลหนาวเย็นใจคอมันไว้เต้นพลิ้วไป ลมรักจ้าล่องลอยอยู่แห่งไหนช่วยรำพายพัดไปเตือนเขาคืนมา